Living life every day, late at night, not okay.
ค่ะวันนี้เดี๋ยวเรามาทำน้องเกี๊ยวกันนะคะนิดาก็จะใช้ไหม cotton milk 4 ply ค่ะ อุปกรณ์ก็จะมีดังนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ เริ่มแรกนะคะนิดาก็จะทำ magic ring จากนั้นนะคะนิดาก็จะใช้เข็มทิวลิปทั้งฝั่งเบอร์ 3/0 นะคะ เราก็เริ่มด้วยการล็อกด้วยโซ่1ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ถัก X ค่ะจำนวน 6 หลักนะคะ ตาม pattern ที่ได้เขียนไว้ด้านล่างนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็ดึงเส้นสั้นนะคะ แล้วเราก็ปิดงานได้เลยต่อไปค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นแถวที่2ด้วยโซ่1 จากนั้นนะคะ เราก็จะถัก V ค่ะ V ก็คือ x 2 ตัวในหลักเดียวนะคะ เราจะถัก V จำนวนทั้งหมด 6 หลักค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราปิดงานได้เลย ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นแถวที่3ค่ะ เริ่มด้วยโซ่1จากนั้นนะคะเราก็ถัก x ค่ะ ถัดไปนะคะเราก็ถัก V นะ เราจะนับแบบนี้เป็น1ชุดนะคะ XV เราจะถัก XV แบบนี้นะคะจำนวนทั้งหมด6ชุดค่ะเสร็จแล้วนะคะ เราก็ปิดงานได้เลยค่ะ จบแถวที่3แล้วนะคะ ต่อไปค่ะ เริ่มต้นแถวที่4ด้วยโซ่1 จากนั้นนะคะ เราก็ถัก x ค่ะจำนวน2หลักนะ แบบนี้ ถัดไปค่ะ เราก็ถัก v นะคะ เราจะนับ x 2หลักแล้วก็ v เป็น1ชุดนะคะ เราจะถักแบบนี้จำนวนทั้งหมด6ชุดนะคะนิดาไม่ได้ถักให้ดูทั้งหมดเนาะ เพราะว่ามันถักเหมือนเดิมเลยนะคะ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ปิดงานได้เลย ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นแถวที่5กันนะคะ แถวที่5เริ่มด้วยโซ่1เหมือนกันค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็ถัก x ค่ะจำนวน3หลักนะคะ ตามแพทเทิร์นค่ะ เสร็จแล้วนะคะเราก็ถัก V ค่ะในหลักถัดไปนะคะ เราจะนับเป็น1ชุดค่ะ แถวนี้นะคะเราก็จะถัก X 3 หลัก แล้วก็ V นะคะจำนวนทั้งหมด6ชุดค่ะ จบแถวที่5แล้วนะคะ เราก็ปิดงานได้เลย ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นแถวที่6กันค่ะ แถวที่6เริ่มด้วยโซ่1จากนั้นนะคะเราจะถัก X ค่ะจำนวน4หลักนะคะ ถัดไปค่ะเราก็ถัก V นะคะ แถวนี้ค่ะเราจะถัก 4x แล้วก็ V นะคะ นับเป็น1ชุด เราจะถักทั้งหมด6ชุดนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้ออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะ จากนั้นค่ะให้เราถักโซ่นะคะ1โซ่แบบนี้ก่อนค่ะ เราก็จะเห็นหลักแรกตรงนี้นะคะ แล้วเราก็จะเห็นหลักสุดท้ายตรงนี้นะคะ นิดาจะทำ จุดสังเกตก็คือเดี๋ยวนิดาจะใส่ไหมพรมนะคะ ลงไปตรงจุด สุดท้ายนะคะ แบบนี้ก่อนค่ะ เพราะว่าเราจะนำมันมาประกบเข้าด้วยกันนะคะ แล้วเราจะแทงทะลุเข้าทั้งสองฝั่งนะคะ ค่ะ ต่อไปเราแทงเข็มเข้าตรงหลักที่1แล้วเราก็จิ้มนะคะ ไปทะลุตรงหลักสุดท้ายที่เราทำสัญลักษณ์ไว้แล้วนะคะ นี่ค่ะก็จะตรงกันแบบนี้ ดึงไหมเข้ามานะคะ เราถัก X ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็ถัก F นะคะ ลงหลักเดียวกันกับที่เราถัก X เลยนะคะ เราจะถัก F ค่ะจำนวน3ตัวนะคะ ลงไปค่ะ ตามแพทเทิร์นเลยนะ พอเราได้ F ครบ3ตัวแล้วนะคะ เราก็ ให้ดูนะคะ หลักตรงนี้นะคะ ข้ามไป1 แล้วก็ไปถักหลักนี้นะคะ จิ้มเข็มค่ะ ดึงขึ้นมาแล้วถัก X นะคะ เรียบร้อยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ถัก F นะคะ ลงในหลักเดียวกันกับที่เราถัก X เลยนะคะจำนวน 3F ค่ะ พอเราได้ F นะคะ ครบ3หลักแล้วนะคะ ก็ข้ามนะคะ แล้วก็ไปถัก X นะคะ ในหลักนี้ค่ะ เรานะคะก็ค่อยๆถักไปเรื่อยๆนะคะ ก่อนที่จะถักปิดงานนะคะ เราหยุดก่อนเนาะค่ะ แล้วจากนั้นนะคะ เราจะใส่ใยสังเคราะห์นะคะ ลงไปค่ะ ตรงนี้นะคะ ค่ะพอเรายัดใยสังเคราะห์แล้วนะคะ จากนั้นค่ะเราก็ถักนะคะตามแพทเทิร์นไปเลยค่ะ พอเราได้ F ครบ 3 หลักแล้วนะคะ จากนั้นค่ะให้เราปิดงานลงตรงนี้นะคะ มันจะมีช่องอยู่ตรงนี้นะคะ ให้เราเกี่ยวขึ้นมานะคะ ล็อกไว้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ดึงไหมค่ะ ตัดให้เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นค่ะเราก็ซ่อนปลายไหมนะคะ เข้าไปในตัวเกี๊ยวเลยนะ จากนั้นนะคะให้เราใช้ไหมสีดำนะคะ เย็บตาค่ะ ของน้องเกี๊ยวนะคะ จากนั้นก็ซ่อนไหมค่ะ เข้าไปในตัวเกี๊ยวค่ะ แล้วค่อยตัดนะคะ พอเราได้ตาแล้วนะคะ จากนั้นค่ะ เราก็ทำปากนะคะของน้องเกี๊ยวค่ะ โดยใช้ไหมสีแดงนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากเย็บหน้าของน้องเกี๊ยวนะคะ ก็ไม่ต้องเย็บก็ได้นะคะ แล้วแต่เราได้เลยทุกอย่างขึ้นอยู่กับเรานะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็แต่งหน้าให้น้องเกี๊ยวนะคะ นี่เราจะใช้บัตรอ่อนนะคะ แล้วก็จะระบายตรงกลีบของน้องเกี๊ยวนะคะ ให้มันเป็นสีนะคะ เหมือนรอยทอดนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ